สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ What If ตอนใหม่นั่นเองครับ ตอนที่ 2 นะครับผมบอกกันเลยว่าโคตรเจ๋งนะครับผมแล้วก็โคตรเซอร์ไพรส์อย่างที่ทุกคนเขาบอกกันเลย ตอนของทีชาร่าเนี่ยมันต้อง peak อยู่แล้วนะครับผมในวันนี้เองนะครับเราก็จะมารีวิวกันก่อนละกันแบบไม่มี spoil นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับผมวันนี้ก็จะมีกัน 2 คลิปเนาะก็จะเป็นความรู้สึกหลังดูที่เราแบบว่าเฮ้ยเป็นคนที่ดูแล้วมานั่งเมาส์มอยกันอะไรแบบนี้ครับโอเค เริ่มกันที่รีวิวก่อนเลยบอกกันเลยว่าเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์หลายจุดมากๆนะครับผมแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลไอเทมชิ้นสำคัญที่จะมีผลต่อเรื่อง Thor Love and Thunder เนี่ยนะครับผมมาให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันนะแต่อันนี้ยังไม่ได้มีการ confirm อะไรแต่ผมคิดว่าเกี่ยวข้องแน่ๆเลย มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไอเทมที่เคยปรากฏออกมาแล้วในอดีต แต่ไม่ได้ถูกระบุแน่ชัดว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่พอมาในตอน What If เนี่ยก็ได้เปิดเผยที่มาของมันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองการดูตอนนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความสนุกความเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าแบบปากค้างอ่ะแบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะเฮ้ยอย่างนี้ก็เป็นแบบอะไรของมึงวะอีหยังวะแต่มันออกมาสนุกอะมันออกมาฮามันออกมาเจ๋ง คือเรียกได้ว่ามีความเป็น DNA ของ Guardian of the Galaxy อยู่มากๆเลย แล้วก็ใส่ความเป็นแบบทีชาร่าเข้าไปในนั้นนะครับผมก็คือบอกกันเลยว่าตอนนี้ให้ 10 เต็ม 10 นะครับผมไม่หักใดๆเลย แถมเซอร์ไพรส์ต่างๆ ก็ยังมีค่อนข้างจะเยอะมากๆด้วยนะครับผมรวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลของไอเทมชิ้นสำคัญนะครับก็อยากให้ทุกคนต้องไปดูกันเองเลย อันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรกันให้มากความเลยนะครับผมถึงแม้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นแอนิเมชันมันจะแบบว่าเป็นการ์ตูนอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนจริง หรือว่าสนุกเท่ากับแบบว่าเราดูหนังอ่ะแต่ด้วยความที่เรื่องมันเซอร์ไพรส์เรื่องมันเจ๋งมากๆเลยอ่ะถ้าเทียบกับตอนแรกผมรู้สึกว่าตอนนี้ดีกว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับผมแล้วก็แบบรู้สึกแบบผูกพันกับเรื่องราวมากกว่า เพราะว่าอย่างเรื่องแรกอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเป็น Captain America ภาคหนึ่งอ่ะมันห่างเหินจากเราไปไกลอ่ะมันเป็นหนังที่ออกมานานมากๆแล้ว แต่อย่าง Guardian เองแม้ว่า Guardian ภาคแรกเนี่ยจะห่างเหินจากเราไปไกลอ่ะแต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้มีแค่อะไรที่เกี่ยวกับ Guardian ภาคแรกอ่ะพอมันออกไปอวกาศอ่ะมันแบบว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Infinity War นู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างเอามารวมยำยำมั่วๆมั่วๆกันอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยทำให้เรารู้สึกผูกพันกับตัวละครมากกว่าในเวอร์ชันของตอนที่ 1 เพราะฉะนั้นตอนนี้เองถ้าในแง่มุมของไอแอนิเมชันอย่างเงี้ยเอาไปเลย 10 เต็ม 10 นะครับผมแต่ถ้าเทียบกับหนังเนี่ยอาจจะได้ 9 เต็ม 10 นะเพราะด้วยความที่ว่าแอนิเมชันมันอาจจะไม่ได้ลื่นไหลหรือว่าดูอลังการเท่ากับหนัง แต่ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันดีเซอร์ไพรส์มันแจ๋วก็เอาไปเลยครับผม 9 เต็ม 10 นะครับในคะแนน overall แต่ถ้าในเวอร์ชันมองแค่แบบว่าแอนิเมชันอย่างเดียวเนี่ยก็ 10 เต็ม 10 ไปเลยครับ และนี่ก็คือรีวิว What If ตอนที่ 2 แบบไม่มี spoil นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนนะรอดูกันไม่ไหวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันความรู้สึกหลังดูเราไปเมาส์มอยกันดีกว่าว่าเรารู้สึกยังไง หลังจากดู What If ในตอนที่ 2 มาครับ